ผมไปเจอคลิปสั้นของพ่อหนุ่มเกาหลีคนหนึ่งจากช่อง ONEHO FILM มาครับ เขาพูดถึงโรตีในไทยที่เขากินครั้งแรกตั้งแต่ช่วงก่อนโควิด เขาบอกตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาเขาก็กินโรตีมาตลอดเลย ตระเวนกินไปจนทั่ว จนรู้ว่าแบบไหนอร่อยแบบไหนไม่น่ากิน แทบจะเรียกได้ว่าเป็นกูรูด้านโรตีในไทยไปแล้วครับ คลิปที่นำมาฝากกันในวันนี้เป็นคลิปที่เขาแนะนำโรตีแบบไทยๆให้คนเกาหลีรู้จักครับ ว่ามันคืออะไรอร่อยขนาดไหน หน้าตาเป็นยังไง ซื้อที่ไหน ราคาควรจะเท่าไหร่ หรือมีกี่หน้ากี่ท็อปปิ้งอะไรประมาณนี้ แถมยังแนะนำร้านโรตีร้านแรกที่เขาเคยกินด้วย เขาบอกว่ามันเป็นแค่ขนมข้างทางอย่างหนึ่งเท่านั้น แต่ตั้งแต่วันแรกที่เขารู้จักจนมาถึงทุกวันนี้ เขาก็ยังคงกินมันอยู่ตลอด โดยไม่รู้สึกเบื่อเลยครับ คลิปนี้มาจากช่อง ONEHO FILM ครับ ซึ่งช่องนี้มักจะพาเราไปกินอาหารอร่อยๆในกรุงเทพตลอดเลย คอนเทนต์ที่คนดูเยอะมากที่สุดของเขาก็คือพาไปกินจิ้มจุ่มแบบไทยๆที่ร้านลาบเมืองกรุง แล้วก็พาไปกินข้าวเช้าแบบชาวกรุงเทพที่ร้านเจ๊จิ๋มกระเพาะปลาตลาดบางรักครับ ภาษาหลักของช่องนี้เป็นภาษาเกาหลีนะครับ ดังนั้นคนที่ดูคลิปเขาส่วนมากก็จะเป็นคนเกาหลีหมดเลย จะมีส่วนน้อยเท่านั้นที่เป็นคนไทย คลิปนี้ใช้ชื่อว่าของกินเล่นริมทางของไทยอันไหนอร่อยสุด หรือจะเป็นโรตีนะ โดยคลิปเริ่มต้นด้วยการเกริ่นนำก่อนนะครับว่าโฮต็อกคือขนมเกาหลีที่ทำจากแป้งสาลีหรือแป้งข้าวเหนียว ยัดไส้ด้วยน้ำตาล ถั่วแล้วก็อื่นๆ แล้วเอาไปทอดในน้ำมัน โฮต็อกเป็นขนมฤดูหนาวของเกาหลี ซึ่งกินแล้วอร่อยมากๆ จากนั้นก็บอกว่าถ้าเกาหลีมีโฮต็อกแล้ว ที่ประเทศไทยก็มีขนมอย่างหนึ่งที่เรียกว่าโรตีที่อร่อยมากๆเหมือนกันครับ โรตีคืออะไร โรตีคือของกินเล่นริมทางยอดนิยมในไทย ทำจากแป้งบางๆ ทอดกับน้ำมัน แล้วก็ใส่ท็อปปิ้งต่างๆ ตามความชอบ แม่ค้าจะยืดแป้งให้บางและกว้างที่สุดก่อนเอาลงไปทอด ร้านขายโรตีส่วนมากจะเป็นร้านรถเข็น ซึ่งจะเห็นขั้นตอนการทำโรตีเลย มันก็เลยสนุกมากตอนที่เห็นเขาทำให้ดู มันมีทั้งกล้วย เนย นมข้น ช็อกโกแลตซอส แล้วก็อื่นๆอีกเยอะมาก มันหวานสุดๆ ใส่ทุกความหวานในโลกนี้ไว้ในเมนูเดียวเลย ถ้าใครไม่ชอบหวานอาจจะรู้สึกเลี่ยนหน่อยๆ เขาบอกว่าบางเจ้าที่ไม่อร่อยมันจะออกแนวมันๆ เหมือนแป้งทอดหนาๆ แล้วก็เละๆ ส่วนเขาจะชอบแบบบางๆกรอบๆมากกว่า หลังจากบรรยายยืดยาวว่าโรตีคืออะไร เขาก็สั่งโรตีจากร้านรถเข็นเจ้าหนึ่งที่ชื่อว่าร้านป้าโรตีมาลองกินดูครับ ตอนที่เห็นแม่ค้าราดนมข้นหวานลงไปในโรตีอยู่นั้น เขาก็บอกว่าดูสิ จะไม่ให้อร่อยได้ยังไง หลังจากรับโรตีมาแล้วก็มายืนกินอยู่แถวๆนั้นแหละครับ แล้วก็บอกว่าโรตีที่อร่อยก็คือแป้งต้องบางและกรอบ ไม่มันไปไม่หวานไปกินได้เรื่อยๆแบบไม่เบื่อ สำหรับเขาโรตีที่ดีต้องซื้อจากร้านข้างทางเท่านั้น แล้วมายืนกินแถวๆมุมร้านที่ซื้อมานี่แหละ ฟินที่สุดแล้ว ทั้งบางทั้งกรอบ แต่ก็มีความนุ่มอยู่ เหมาะกับอากาศร้อนๆมาก เป็นการเติมน้ำตาลให้ร่างกาย แต่ข้อควรระวังก็คือ โรตีกล้วยมันจะร้อนมาก ร้อนสุดๆ เพราะตอนเอาลงไปทอดกล้วยจะเก็บความร้อนได้ดีมาก ตอนกินถ้าไม่ระวังอาจจะลวกปากได้ง่ายๆ
이 살찌는 맛.
아, 뜨거워. 나 이거 엄청 뜨거워요. 조심해야 돼요.
아참, 먹을 때.
จากนั้นเขาก็ไปต่อที่ตลาดนัดจอร์ดแฟร์ครับ สั่งโรตีมากินที่หนึ่ง เขาบอกว่าโรตีแบบไทยๆเนี่ยมีหลากหลายเมนูมาก ที่ฮิตๆเลยก็คือโรตีใส่ไข่บวกกล้วยกับนูเทลล่า ซึ่งเอาจริงๆแค่แบบธรรมดาก็หวานมากๆอยู่แล้ว คิดไม่ออกเลยว่าเมนูกล้วยกับเนทูล่าเนี่ยมันจะหวานได้ขนาดไหน เขายังไม่กล้าลองเพราะต้อง save น้ำตาลในเลือดไว้หน่อย ก็เลยสั่งเป็นโรตีกล้วยใส่ชีสในราคา เก้าสิบ บาทมากินแทนครับเขาบอกว่าราคาค่อนข้างแรงเลย แต่นี่เป็นครั้งแรกที่เขาจะได้กินเมนูนี้ก็เลยยอมจ่าย เพราะปกติเขาจะกินแค่โรตีกล้วยจากร้านรถเข็นข้างทางเท่านั้น ซึ่งราคาไม่แรงนัก ระหว่างที่แม่ค้าทำโรตีให้เขา เขาก็จะพูดอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับว่าน่ากินจัง น่าอร่อยจังอะไรประมาณนี้ แล้วก็ชมอีกครับว่าร้านดูสะอาดแล้วก็เป็นมืออาชีพมากๆ หลังจากกินเข้าไปเขาก็บอกว่ามันอร่อยมาก ไม่เหมือนโรตีทั่วไปเลย หนานิดๆ แต่กรอบมาก ให้ความรู้สึกหรูหรากว่าโรตีทั่วไปที่เคยกินมาก่อนหน้านี้เลยครับ ร้านต่อมาเป็นร้านรถเข็นที่ขายอยู่ข้างทาง ชื่อว่าร้านโรตีครับ คำเดียวสั้นๆเลย โดยคุณวันโฮฟิล์มสั่งโรตีกล้วยบวกไข่มาหนึ่งที่ครับ เขาก็บรรยายให้ผู้ติดตามของเขาฟังนะครับว่าการทำโรตีก็คือเอาแป้งออกมาแผ่ให้เป็นแผ่นบางๆก่อน จากนั้นก็เอาลงไปทอด ใส่ไข่ ใส่กล้วย พับแป้งโรตีให้เหมือนซองจดหมาย แล้วก็ทอดให้เหลืองกรอบทั้งสองด้าน แค่นี้โรตีกล้วยใส่ไข่ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ เขาบอกว่าร้านนี้คือร้านโรตีในดวงใจเขาเลย เพราะเป็นที่ที่เขาได้ลองกินโรตีเป็นครั้งแรก ซึ่งมันอร่อยมาก อร่อยแบบไม่มีวันลืมความรู้สึกในวันนั้นได้เลย ตอนนั้นยังเป็นช่วงก่อนโควิดอยู่นิดหน่อย จนถึงทุกวันนี้ร้านก็ยังอยู่ที่เดิมเป๊ะเลย ยังไม่ย้ายไปไหน ซึ่งเขาดีใจมากๆครับ เขาบอกว่าคุณป้าเจ้าของร้านอาจจะจำผมไม่ได้ แต่ผมจำคุณป้าได้เสมอเลย ผมคงเป็นฝ่ายผูกพันอยู่คนเดียวละมั้ง <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า ก่อนจบคลิป เขาแนะนำให้คนเกาหลีที่ดูคลิปนี้อยู่ว่า ถ้าได้มาประเทศไทย อย่าลืมกินโรตีแบบไทยๆให้ได้ เพราะมันอร่อยมากจริงๆ แล้วถ้าใครมีร้านโรตีในดวงใจ อย่าลืมคอมเมนต์ให้เขารู้ด้วย เขาอยากจะลองไปกินดูครับ คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆ แค่ไม่กี่นาทีเท่านั้นนะครับ ซึ่งก็มีคนเข้าไปดูแล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันเยอะมากเลย ซึ่งวันนี้ผมได้สุ่มนำบางคอมเมนต์มาอ่านให้ฟังนะครับ โดยคอมเมนต์แรกบอกว่าเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนไปเที่ยวกับพ่อแม่แบบทัวร์ จำได้ว่าได้กินแค่สุกี้อย่างเดียวเลย ครั้งหน้าต้องลองโรตีให้ได้ คอมเมนต์ต่อมานะครับ ยังจำโรตีที่เคยกินที่ตลาดกลางคืนสีลมได้อยู่เลย วันนี้สนุกมาก ดูคลิปเพลินเหมือนเดิมเลยครับ คอมเมนต์ถัดมานะครับ สวัสดีครับ ขอพิกัดร้านที่สามในคลิปได้ไหมครับ จากคอมเมนต์นี้นะครับ เขาก็เข้ามาตอบว่าคุณหมายถึงโรตีของป้าใช่ไหมครับ อยู่ตรงหน้าร้านเซเว่นอีเลฟเว่นบนถนนสีลมนั่นแหละ แต่พิกัดค่อนข้างไม่ชัด จุดสังเกตใกล้ๆก็คือวัดแขกครับ อันนี้ผมขอเสริมนิดนึงนะครับ ร้านป้าแกอยู่ปากซอยปราโมทสีลม ยี่สิบหก นะครับ คอมเมนต์ต่อมานะครับ บอกว่ายิ่งดูยิ่งหล่อขึ้นทุกวันเลยค่ะ แถมมีหน้าตาแบบที่ทำให้รู้สึกเชื่อใจได้ด้วย แม้แต่คนที่ไม่เชื่ออะไรง่ายๆ ดูแล้วยังรู้สึกเชื่อขึ้นมาเลยค่ะ คอมเมนต์ต่อมานะครับ บอกว่าไปกรุงเทพมาห้ารอบแล้ว ยังไม่เคยได้กินโรตีเลยค่ะ ครั้งนี้ตั้งใจจะลองให้ได้ ขอบคุณที่เตือนเรื่องความร้อนของโรตีนะคะ แล้วคลิปของคุณสองคน ฉันอยากดูแบบยาวๆบ่อยๆเลย หรือมีแค่ฉันคนเดียวที่รู้สึกแบบนี้ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเมนูอาหารข้างทางที่ไทยมันเยอะมากจนมองข้ามโรตีไปเลยค่ะ แต่พอดูคลิปนี้แล้วก็เกิดอยากกินขึ้นมาทันทีเลย แถมประโยคในคลิปก็น่ารัก คงต้องหาโรตีในแบบของตัวเองกินสักครั้งแล้วล่ะ คอมเมนต์ต่อมานะครับ บอกว่าครั้งนี้ต้องกินโรตีให้ได้เลยค่ะ ปกติขี้เกียจรอคิวก็เลยข้ามตลอด <laughs> ฮ่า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  แล้วก็มีคุณยายขายโรตีที่เชียงใหม่ ท่านได้รับมิชลินทุกปีเลยนะคะ เป็นร้านโรตีที่ดังที่สุดในไทยเลย แนะนำค่ะ คอมเมนต์ต่อมานะครับ เขาเข้ามาถามครับว่าคุณอาศัยอยู่ที่ประเทศไทยเลยหรือเปล่าคะ คุณควรไปตลาดน้ำในกรุงเทพสักครั้งนะ จากคอมเมนต์นี้นะครับ เขาก็เข้ามาตอบว่าเปล่าครับ ผมแค่ไปเที่ยวประเทศไทยเป็นครั้งคราวเท่านั้น แต่จริงๆแล้วก็อยากย้ายไปอยู่เลยแหละ <laughs> ฮ่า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  ทริปหน้าผมจะไปตลาดน้ำแน่นอน คิดว่าน่าจะเป็นประสบการณ์ที่สนุกมากแน่ๆ คอมเมนต์ถัดมานะครับ บอกว่าโรตีแรกในชีวิตของฉันอยู่ที่เกาะสมุยค่ะ เป็นร้านที่มีวิวหน้าผาสวยมาก แต่พอลองกินแล้วตกใจกับความหวานมากค่ะ <laughs> ฮ่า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  สำหรับฉันไม่แนะนำเลย แต่ขอเป็นกำลังใจให้ช่องของคุณเหมือนเดิมนะคะ ฮึบฮึบฮึบค่ะ คอมเมนต์ถัดมานะครับ บอกว่าโรตีแบบนี้ส่วนใหญ่คนอินเดียในไทยเป็นคนทำนะ แล้วก็ใช้มือเปล่าทำด้วย สำหรับฉันถือว่าเป็นอาหารที่ควรหลีกเลี่ยงอันดับแรกๆเลยค่ะ คอมเมนต์ต่อมานะครับ โอ้ ดูน่าอร่อยมากเลย ครั้งหน้าต้องลองซะแล้ว คอมเมนต์ถัดมานะครับ บอกว่าแนะนำเครปญี่ปุ่นอีกอย่างหนึ่ง กำลังฮิตในประเทศไทยเลย ผมชอบกินมากๆ คอมเมนต์ถัดมานะครับ ครั้งหน้าที่มาเที่ยวไทย ผมขอแนะนำร้านโรตีหลังสามย่านมิตรทาวน์นะครับ จะมีคุณลุงชาวอินเดียขายอยู่ ผมเคยไปกินบ่อยมาก ตั้งแต่ตอนที่ยังเป็นนักศึกษาอยู่เลยครับ และคอมเมนต์สุดท้ายสำหรับวันนี้นะครับ บอกว่าทำไมทั้งคู่กินได้น่ารักจังคะ และนี่คือคอมเมนต์บางส่วนที่นำมาฝากกันในวันนี้นะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ วันนี้ลากันไปแล้ว สวัสดีครับ